หอมมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะชวนไปกินข้าวค่ะ จะไปกินอาหารตามสั่งค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยบัวขาวนะคะ อยู่ประมาณต้นต้นซอยมาทางพัทยากลางอะค่ะ จะไปซื้ออาหารตามสั่งค่ะ เป็นรถพ่วงข้างค่ะ ร้านนี้เคยมาซื้อแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ทำรสชาติอร่อย แล้วก็เป็นอดีตเชฟภัตตาคารมาด้วย ก็เลยติดใจค่ะ อยากจะมาอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ จะจอดอยู่บริเวณนี้ กำลังว่างพอดี เขาจะขายอยู่บริเวณนี้แหละค่ะ ซอยบัวขาว พัทยาค่ะ เกือบจะต้นต้นปากซอยบัวขาว ฝั่งพัทยากลางค่ะทุกคน รถเยอะนิดนึงนะคะ ไปค่ะ เราไปสั่งอาหารกันกะเพราทะเลค่ะ ราดข้าว แล้วก็ข้าวไข่เจียวจ้ะ เชฟไปไหน เชฟไปไหน ไปพักเบรกแป๊บนึง เดี๋ยวรอรอพ่อค้าก่อน
Magnifique. เอาทะเลไม่ใส่ซีอิ๊วแดง
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ไข่เจียวราดข้าว
ครับผม
ค่ะ
ไข่เจียวใส่ต้นหอมใส่อะไรไหมครับ
เอ่อ ไม่ ไม่ดีกว่าค่ะ
ไม่ใส่เนาะ
ค่ะ ติดใจรสชาติ <laughs> ต้องกลับมากินอีกรอบนึง ข้าวไข่เจียวราคา สี่สิบบาทค่ะ เขาใช้ไข่สองฟองนะคะ อืมหอมมาก หอมไข่เจียว อืม อ๋อ น่ากินมากค่ะ นี่เราสั่งเป็น กะเพราทะเลราดข้าว หอมค่ะ อ่า กะเพราทะเลราดข้าวจะอยู่ที่ หกสิบบาทค่ะ เขาจะมาขายที่ซอยบัวขาวทุกวัน หอมค่ะทุกคน <laughs> หอมแล้วหิวเลย ขายตั้งแต่เช้าถึงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองค่ะ พ่อค้าเขาเป็นอดีตเชฟเก่าค่ะ เคยทำเชฟอยู่ภัตตาคารที่เชียงใหม่ โอเค ได้ละ เรียบร้อย หอม ไปค่ะ ได้แล้วข้าวไข่เจียวกับกะเพราทะเลราดข้าว ค่ะ เดี๋ยวไปกินกันค่ะทุกคน ไข่เจียวราดข้าวค่ะ ไข่เจียวสองฟองค่ะ ราดข้าว หอมไข่เจียวมากเลยค่ะทุกคน อ่า ส่วนนี้ก็กะเพราทะเลค่ะ สั่งรสจัดๆเผ็ดๆ กลิ่นหอมค่ะทุกคน น่ากินมากเลย สั่งเป็นข้าวไข่เจียวนะคะ มีข้าวไข่เจียวแล้วก็กะเพราทะเล กะเพราทะเล ค่ะ หอม <laughs> ไข่เจียวก็หอมวันนี้อยากกินหลายอย่าง เดี๋ยวชิมข้าวไข่เจียวดูก่อน ค่ะ จริงข้าวไข่เจียวก็มีซอสมาให้นะ นี่ค่ะเขามี เขามีซอส ค่ะแล้วก็มีพริกน้ำปลา พริกน้ำปลาแล้วก็มีแตงกวามาให้ แต่เดี๋ยวกินดูก่อน ถ้าพอดีแล้วก็ไม่ต้องใช้ ชิมดูค่ะ คำใหญ่หน่อยนะ อืม อร่อยแล้วไม่ต้องใช้ซอส ไม่ต้องใช้พริก จริงๆข้าวไข่เจียวมันก็เป็นข้าวอะไรที่กินง่ายๆนะ แต่บางทีอ่ะ ก็หาคนทำไข่เจียวที่อร่อยอร่อยก็ยากเหมือนกัน แต่เจ้านี้อร่อยค่ะ กะเพราทะเลบ้าง มีปลาหมึก มีกุ้ง ค่ะ สั่งเขาเผ็ดๆ <laughs> หอมค่ะ หอมกะเพรา หอมพริกกระเทียม อืม เผ็ดค่ะ เผ็ดแต่อร่อย อร่อยเลย บา กุ้งกุ้งอืม อันนี้ค่ะ กุ้ง หรือว่าชอบเผ็ด ก็ ไม่ต้องสั่งให้เขาเผ็ดๆก็ได้นะ เพราะรู้สึกว่า เขาจะเผ็ดมาก แต่ถูกใจ เพราะเราสั่งเขาเผ็ดๆ อะค่ะ อร่อยค่ะ อืม ไม่ผิดหวัง อร่อยจริงๆทุกคน มีความหอม ปลาหมึกไม่เหนียว ปลาหมึกกำลังดี แตงก็สดใหม่ด้วย <laughs> อร่อยค่ะ